สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีพ่อคา พาเลาะมานี่ได้พาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมอีพ่อปู่สุทธิราชเชื้อพระวงศ์ อยู่ด้านใต้ ทั้งกำ ใต้เมืองสุวรรณภูมิเนาะครับ อืมมื้อนี้ได้มา ได้มาขอโชคขอลาภน้ำผลท่านผู้ชม อ่า ทำการขอโชคเมื่อไปฮอดไปถึงอีพ่อคา พาเลาะ ก็จะทำการขอโชคจากอีปูอีหยาในทันที เนาะครับเนาะเอาท่านผู้ชมมา ไปขอโชคขอลาภน้ำกันครับผม เพื่อเป็นแนวทาง ของรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดพิจารณาในการรับชม ครับผมเมื่อนี้ได้โอกาสดีหน้าที่งาม ได้มาเยี่ยมอีปูสุติราชเชื้อพระวงศ์นะครับเนาะเอามาฮอดแล้วผมก็จะจุดธูปจุดเทียนขอโชคทันทีเลยนะครับมาเอาเชียร์ช่วยกันเด้อท่านผู้ชมเอาซอยกันเชียร์ช่วยกันนะครับผมช่วยกันขอโชคขอลาภนะครับเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดพิจารณาการรับชม นะครับผมเอาขอโชคได้เลยครับผม
สิได้
สวัสดีครับอีพ่อคา พาเลาะมานี่พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอีปู
เอาสิได้ตัวหนึ่งสองตัวอยู่ข้างหลังนี่แหมย่า
สุตราช
อืมอืม
พอแต่ว่าเลขหน้ามันถือของมันเอง
ครับผม นี่มาขอโชคขอลาภน้ำผลครับ
อืม
เจ้าก็ว่าเข้าใจบ่เลข
ผู้ขา
อืม
หกตัวบ่มีขายนี่
เอมาขอโชคขอลาภกับท่าน
ว่า
เออผู้ใดเสียกระดาษ
ปู่สุทธิราช
ใบละร้อยหกตัวมาขาย คือใจเฮามันบ่มี
เชื่อพระวงศ์นะครับ
อืม
ลังเทียมันก็มีหาลังเทียมันก็มีสี่
สุทธิราชเชื่อพระวงศ์เนี่ยถูกเทียนกระไดเอ้ ยเนาะ
อืม
เออมันขาดไปอยู่ของ
ท่านผู้ชมเอ้ยสุทธิราชเชื่อพระวงศ์นะ
ขาดไปอยู่ตัวสองตัวนี่
อืม
แต่ว่าเทียเดียวก็ถือสี่หมื่นใบหนึ่งนี่
เนี่ย
อืม
ถือรางวัลสี่หมื่นหนึ่งใบนี่
สามตัว
หกตัวเลี้ยงสลายเลย
ที่
เออเป็นสั้น
โอ้ยเนาะ
หกตัวละรางวัลที่
คือจังว่ามีวะ
อันเขาไปซื้อรางวัลที่อันเขาไปซื้ออัน
อ่ะ
รางวัล
ลองมาเบิ่งครับ
สามตัว
รางวัลที่สองนี่ แปดหมื่น แปดหมื่นใบละแปดหมื่นใบละหกหมื่นใบละสี่หมื่นใบละสองหมื่นคันมันถือหก
นี่หมุนหมุน
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ตัว คันถือรางวัลที่หนึ่งนี่หกล้านใบหนึ่ง หกตัว ไม่ได้ขอเพิ่นรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางนาถธรณี
อันนี้ก็สี่สองพันอันนี้ก็สี่ สี่พันอันนี้ก็สี่
เจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้าทวดงวดสิมานี่แม่ท่านผู้ชมเอ้ยมาขอโชคจากปู่แม่
อ๋อ
ที่พ่อปู่เอ้ยงวดสิมานี่ครับ วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับผมอีพ่อคาพาเราะ
เจ้าสิไปออก อากาศ
บ่บ่
ได้มาเยี่ยมชมศาลพ่อปู่สุทธิราชเชื่อพระวงศ์
เออ
ซื้อซื้ออย่าง
หมูอีหยังก่อน
ขอขมาด้วยวาจา
สุราชนี่หยัง สุราช
นะปู่นะอย่าถือโทษเกิดเคืองลูก
สุราช
ก็จำบ่ได้
อีพ่อคาพาเราะได้มาเยี่ยมชมพ่อปู่
มันละว่า มันเจ้าเมีย
เจ้าเมียเก่า
วันนี้
อืม
เป็นหอม
ขอพ่อปู่จงมาให้โชคให้ลาภ
มันจะไม่เป็น
ตามสมควรที่พ่อปู่จะให้นะครับ
มันจะดี
อีพ่อคาพาเราะถ้าอยากจะมีโชคมีลาภก็ขอให้อัญเชิญอีพ่อปู่นั่นมาบอกโชคบอกลาภผมด้วยนะครับ อิติสุขโตระหังพุทโธนะโมปิตพุทธายะปัตตภีคงคาพระภูมิเทวาขอขมาเมีย ขอคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองขอขมาเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าดินเจ้าหญ้า ปู่ย่าตาทวด อีพ่อปู่สุธิราช
เอาไว้กระเป๋าเอาไว้กระเป๋า
เชื่อพระวงศ์
เอาขออีก
ผู้ดำรงสถานที่อันแห่งนี้ ให้ลุ่งโลดลุ่งเรื่องเลี้ยงเหลื่อมพี่น้องป้องไปศรัทธา
ขอค่าขอรางวัลที่ดึงเพิ่นเด้อหั่น
พี่น้องป้องไปศรัทธา มาบูชาใส่น้ำแดงใส่น้ำหอมมีหมวกผู้บุรี อาหารหวานข้าวตอนรับปูสู่เสาสู่เลี้ยงแสดงว่า บารมีของปูนี่เกียกา จนไฟไฟฟ้าราษฎร ประชาชนพลเมืองข้างเคียงได้มาศรัทธาอุ้มสู้ ดูแลสถานที่อันนี้ของปูที่สำนัก เป็นอนุสรณ์ สถานที่ญาติโยม หรือว่า ปุถุชนคนธรรมดาได้มองเห็นและเห็น พ่อได้เขาหูว่าสังเกตสังกาว่าปูได้อยู่นี่ แต่ว่าบ้านปูเขาเข้าใจอยู่ดอกว่าหลังไงหลังโต อันนี้แค่เป็นอนุสรณ์สถานให้ลูกหลานเนี่ยเดี๋ยวเห็นให้มนุษย์ได้มอง เห็นว่า มองนี่มี เจ้าปูเจ้ายารักษาเนาะเอาขันลงใหม่ขอถวายเด้อปูเด้อสาธุเอา ผมก็สิขอโศกพระลาภปูบ่ได้เว้าหลายยายห่างครับ อันนี้ คือลูกปิงปองนะครับเนาะ มีทั้งถูกครับมีลูกปิงปอง ที่พอข้าพาดเราะมาเมื่อนี้คือที่มาขอโชค
รางวัลที่หนึ่ง
เพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ สามตัวบนสองตัวล่างพะนะโปรดพิจารณาในการรับฟังรับชมนะครับ
มันบ่ให้เอาไปออก แต่ว่าเราคือไทยคือบ่ไทย
พอข้าพาดเราะที่เป็นคนล่วงลงไปในลูกฟุตบอลถ้าแมนตัวใดใช่ใช่ตัวใด
เราไทยบ่สด เราปิดหรอบ่
ให้ปูสุธิราชเชื่อพระวงศ์จงมา อำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยทรงโศกทรงลาภให้ได้เงินในท้องเด้อปูขันใดแต่สิมา
ศรีสุธิราช
สร้างบ้านแปลงเมี่ยงให้ไหมหลังนี่มันกับแมนอยู่ดอกครับมันหลังหน่อย เออเออบอกครับอาจารย์เพิ่นไว้แล้วมันหลังหน่อยครับ จากยกย่อปอปั่นให้หลังใหญ่กว่านี้ขันบุญมาวาสนาถึงว่าที่พอข้าพาเราะนี่ก็เสียไปให้คนข้างเคียงนั่นล่ะผู้ขา ตัวผมเองกับคงสิบ่มีวาสนาไปซื้อได้เงินแสนเงินล้านเอาสิไปให้คนข้างเคียงอ่าเขา อ่าทดสอบทดลองเบิ่งท่านปู่เอ้ยจึงว่อนมาถึงปูถึงยาถึงตาถึงถวดงวดที่มาวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอ้า ปู เด้อ วางไหน ซื้อมา ว้าหมอนี่โว้คือใช่วะโอ้ยเนาะปูโว้คือปูสิศรัทธาวะเนาะแต่ผมยังศรัทธาปูอยู่เนาะ โอ้กูก็หัวใจยังคนบอกเนี่ยอยู่ เออหมอนี่แม่จังไรปากจังไรข้อโว้ไปเถอะเอ้า เมื่อมึงขอกูก็ยังไงมึงเอาบักละ โอ้หมอนี่ยังสุติราชเชื่อพระวงศ์มึงคือเอิ้นชื่อกูคักคือเนี่ย
ศรีสุธิราชบ่
สุติราชเชื่อพระวงศ์ สุทธิราชเชื่อพระวงศ์ มาจากแดนไก่มาสำนักอยู่ที่นี่
ชินราชหรือสุทธิราช
สุทธิราชเชื่อพระวงศ์ สุทธิราชเชื่อพระวงศ์
สมัยไหนเนาะ
ห่วยตอนนั้นมันบ่มีสมัยเลยละนาย พ่อสอกับบ่ฮี เขามาตั้งไว้ที่หลัง ตั้งแต่สมัยแถวนี้บ่มีปลาบ่มีมีแต่ปลาแต่ดง
บ่ขอมขอมสมัยไหน
ตัวบ่จะเข้าดอกกันบ่ไปหรอกก็ได้
ขอมสมัยไหน
ห่วย เวียงจันทน์แตกนี้มาเพิงห่วงจาก แดนกำ นำของทุนในลองมาล่ะเอ้ยเวียงจันทน์ห่าง
อยู่เรื่องจันทร์ผูกบ่
สาวทางไกลพลังหมุนเมี่ยงใหญ่กวงแตกมากย่อนญาติกันกัน
เออ
ห่วย ที่พอก็เลยเป็นลูกไส้ล่ะ หนีห่อนมาเพิงเย็น
เจ้ามาป่วยอยู่ดีเจ้ามาเสียชีวิตอยู่ดีบ่
อันอันนั่นเจ้าสันธิฐาน สันธิฐานไปลูกบ่เป็นหยังดอกความมโนไปก็ได้ถือเจ้าก็เดาถืออยู่
เป็ดเป็ดป่วยย้อนอายุว่าบ่
อ่า อันสมัยนั้นมันเป็นโรคท้องร่วง
เออเขาเอิ้นโรคท้องร่วงเห็นบ่
สมัยนี้เขาว่า เอ้าที่พอบ่ฮู้อันนี้ว่าน้ำเจ้าดอก
เออโรคขี้แตกกันอ่ะ
โรคท้องร่วง ป่วย ทั้งบักหางกับน้ำกิน
โอ้
ขี่ก็ขี่ก็ได้ใจ
โรคไข้ทรพิษ
เออ
ออกตุ้มเลย
เออมันมีหมอหรอกกินแตยาต้ม
ออกตุ้มน่ะหมูออกตุ้ม
ต้มยาสู้กันกินฝนยาสู้กันกินมันถึงขังถึงเข้า
ศรีสุทธิราช
อ่าก็เลยไปเอา บางลายจะฟอกว่าบอกน้ำเขาเขาเขียนขอโชคของเจ้าพันไปแล้วเนาะอ่ามันเสียบ่แล้วเอาลูกเอาโอ้ย
เออ เอารางวัลที่หนึ่งหกตัวเนี่ย
เออท่าน ปูแล้วผมเชิญนะครับ ของผมเนี่ยมันสิมี คือกันล่ะครับ
ผมตายผมยังหูว่าเพิ่นขี่แตกตาย
สามตัวบนสองตัวล่างเหมือนกันฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางโปรดพิจารณาในการรับชม ครับเด้อเอาเป็นเนี่ยเด้อมันหมันทั้งมือข้างซ้ายทั้งมือข้างขวาเนาะปูยังสิมัน เอา ผมนี่เฮ็ดให้ปูบ้างนี่เดี๋ยวมือข้างซ้ายทั้งมือข้างขวา เอาปูมันโดนเด้อจะเอาข้างไหนล่วงครับจังสิมัน มันมีอยู่สองข้างครับ นี่มือผมนี่มีสองข้างจะเอาข้างไหนลงจังสิมันเอา ปูสันนิษฐานครับมันปูเป็นตนเป็นโตเป็นวิญญาณเป็นดวงวิญญาณนั้นลำเลิศอันเป็นสุด
โอ้ยเป็นคนเลยล่ะ
ด้วยบารมีเอาบารมีทรงทรงรัศมีมาเลยปูส่งรัศมีมาหาผมเลยเอาเมื่อข้างไหนสิจะเป็นโซ่ บ่แม่นบางหลังไม่โซ่จะปีเอาเมื่ออันใดเขาก็ข้างครัวแล้วเลย
หกตัวหกตัว
เออ สามตัวบนสองตัวล่างเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเอ้า
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ออกมาแล้วพี่น้อง เอาออกมาแล้วครับพี่น้องแล้วอยู่ไทยท่านถึงต้อง เอาเลยดูเด้อเอ้ายังบ่ท่านจกออกมาอีกแล้วพี่น้อง
ไปสิใบหัวเข้าเด้อ
เอ้า คือเป็น อันเดียวกันละบัด เอาปูเด้อ อันนี้ อันนี้ อันนี้สิอันนี้มันสองสองนะครับเอา โอ้บังเกิด ทุกรูปทุกพระองค์ขอนิมนต์อัญเชิญมาช่วยที่พ่อข้าครับ
จะไปเรียกจะแตก
มาครับมามาช่วย
โรคบักห้าง
ได้แล้วสองลูก
โรคไข้ทรพิษ
ลูกสุดท้ายขอให้เกิดเป็นความจริง
ครับ
เพื่ออนาคตของผม เพื่ออนาคตของอาจารย์เพื่ออนาคตของทุกๆคนที่รับชมผมอยู่ ปู่เอ้ยให้ไม่จะขังนะครับพ่อได้สร้างบ้านแปลงเมี่ยงน้ำเพิ่นนะครับ กดหนึ่งกดชิ้นปุกา ยางได้อยู่มีลมหายใจอยู่ที่แต่ว่านี่ถ่วมหัวหมด ผมบ่อยากบอกอยู่ที่นี่ก็สั่นสิมาหอดปู่เนาะ เอา
วิตาดีโลกมนุษย์
สุดท้ายปู่สุดท้ายเลย พระอรหันต์ทุกรูปทุกพระองค์ขอจงนิมนต์มา มาช่วยผมพ่อคาพระเอาปู่มา ช่วยนะครับได้เรามาลูกแล้ว ลูกนี้นะครับเอา
ทางพี่ทางพี่
ปู่ ช่วยนะครับช่วยช่วย
สอง
ของอาจารย์สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์สอง
ของอาจารย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์ไหนของผม
หกหก
ของผมสี่ศูนย์สองตัวเดียวกันมา
ศูนย์สองกับศูนย์หกคือคนละอันใช่ไหม
มันคนละอันเดียวว่าเลขหนามันตรงกันนี่ เอาท่านผู้ชมครับไปรับชมบัดนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่พ่อค้าพระเราะได้โล่งลูกปิงปองออกมาแล้วครับนี่ครับ ได้เอาลูกปิงปองออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ วันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็คงจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม พ่อปู่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อท่านผู้ชมมีพอค่าพระเราะคือเก้าคือหลังครับให้ซอยเชียร์ซอยเงี้ย ซอยเชียร์ ซอยดันกันไปครับผมอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมนี่ที่พอค่าพระเราะได้มาขอโชคขอลาภมาเพิ่นโปรดพิจารณาในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ครับผม